ก่อนจะพูดกับเขาอยากพูดกับพี่โบได้ไหมคะ <chuckles>
เดี๋ยว
แต่วันนี้พี่โบเพิ่งมา
อย่าพูดเดี๋ยวอย่าพูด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 พี่โบใช่ไหม
ค่ะ
โอเคไว้พูดอาทิตย์หน้าค่ะแค่นี้นะคะ
<laughs>
EFM Gentleman Man Man คุยกันครับ
มาแล้วเหรอคุณอะไรคุณยาดา
อะไรเฮีย คุณยาดาเอาเปิดกล้องเลยเหรอ
โอ้เปิดเลยเหรอโอ้ โห
ลั่นเหรอหรือว่าอะไรเธอ
ลั่นมะเนี่ยลั่นมะเนี่ย
ลั่นใช่ไหมมาไงว่าแล้วลั่น
ลั่นหมู
ปิดก่อนปิดก่อนทำไมไม่รู้ปิดก่อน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 ไม่ใช่ให้ปิดตรงนั้นให้ปิดกล้องไม่ได้ว่าให้ไล่น้องเข้าไป
บอกลั่น ปิด ในคอมเมนต์บอกน่ารักอ่ะอ้าวเรียบร้อยแล้ว
จบ
<chuckles>
จบแล้ว
ยาดาโสดโปรดจีบหรือหนีแฟนมาหน้าไมค์อ่ะ
หนีแฟนค่ะ
คบกับแฟนมานานยังยาดา
เกือบปีแล้วค่ะ
จะเป็นยังไงเนี่ยเล่าซิเกิดอะไรขึ้น
แฟนหนูนะคะ ก่อนที่เขาจะนอนเนี่ย
อืม
เขาจะต้องกอดหนูเอาไว้ก่อนนอนใช่ไหมคะ
อืม
เวลานอนเนี่ยเขาจะสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก เขาก็จะเหมือนควานหาหนูอะค่ะ เหมือนว่าไม่ได้กอดหนูเอาไว้แล้วอะค่ะ พอควานเจอตัวเขาก็จะดึงเข้ามากอดไว้ แล้วก็นอนต่อแบบเนี้ยค่ะ
คือกอดเราแทนหมอนข้างเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อ๋อก็ดีนี่เป็นไงแล้วปัญหาของเราคือ
ฟังดู ก็ดูดี
ปัญหาก็คือเขาจะสะดุ้งตื่นคืนหนึ่งเนี่ยประมาณ 3-4 รอบ ตอนเขาลากหนูไปหนูก็จะสะดุ้งตื่นแล้วหนูเป็นคนหลับยากแบบเนี้ยค่ะ กว่าหนูจะหลับแล้ว
อ๋อ
ทุกคืนที่เขาสะดุ้งตื่นเขาก็จะดึงหนูเข้าไปกอดทุกครั้งเงี้ยค่ะ หนูก็จะไม่ได้นอนเลยค่ะทั้งคืน
อ๋อ อืม
โอ้นี่คือความลำบากใจว่าแบบคือขยันควานหากูเหลือเกินใช่ไหม
<chuckles> ใช่ค่ะ
แล้วเราเคยซื้อหมอนข้างใหม่ให้เขาก่อนไหมอ่ะ
มีหมอนข้างค่ะ หมอนข้างก็มีแต่เขาไม่กอดค่ะ เขาจะกอดเราอย่างเงี้ยค่ะ
อาแล้วเราก็ต้องข่มตาหลับอยู่ในอ้อมกอดขยับตัวก็ไม่ได้ถูกไหมเวลาเขากอดไปแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
เราหมุนได้ไหมหมุนเมื่อยอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
ก็พอได้นิดหน่อยอะค่ะ แล้วเขาเป็นคนหลับง่ายอยู่แล้วค่ะ
คือเรามีปัญหาแค่หลับยากคือการกอดกันเนี่ยเราโอเค happy ต่อให้ลมหายใจมันจะกระแทกที่คอเราก็เหอะใช่ไหม
<chuckles> ใช่ค่ะ
<chuckles> เคยบอกเขาไหมแบบเธอฉันนอนใหม่
เคยบอกค่ะ
ไม่ได้เลยอะเออแล้วเขาว่าไง
คือนานๆทีเขาจะมาหาแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็จะเขาก็บอกว่าอยากกอดนานๆ
อืม
เพราะว่านานๆทีจะได้มาหาแบบเนี้ยค่ะ ก็อยากนอนกอดค่ะ
อ๋อ ก็จริงนะในแชตบอกว่าอีกไม่นานก็จะต่างคนต่างนอนแล้วล่ะยอมๆไปก่อนนะคะ
นี่แยกห้องนอนกับเมียมา2 ปีแล้วเนี่ยแต่ไม่ได้โกรธ
อ้าวจริงเหรอคะ
โอ้โฮ
กันนะไม่ได้โกรธกันนะไม่ได้ว่าไม่รักกันนะ2 ปีแล้ว
เออ โควิดเอยอะไรเอยบางทีอยากให้เขาหลับสนิทบางทีเราต้องไปทำงานเช้าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เคยแบบว่าบันดาลโทสะไหมเหมือนแบบไม่ไหวแล้วมึงปลุกกู
กระทุ้ง
ไม่ค่ะเราก็ยอมเขา
จังเลยเนี่ย
เพราะว่าก็นานๆทีเขาจะมาหาแบบเนี้ยค่ะ เราก็ยอมไม่นอน
อืม
2-3 วันเราก็ไม่นอนก็ได้ <chuckles>
จริงๆแสดงว่าทั้งคืนนั้นยาดาจะแบบนอนไม่พอไปเลยใช่ไหมมันจะนอนไม่หลับเลยใช่
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ไหม โอ้โฮเฮ้ยทำเป็นเล่นไปมันตื่นมาง่วงเหมือนกันนะ
เขาก็ไม่ได้มาบ่อยอย่างนี้เขามาอาทิตย์ละกี่ครั้งอ่ะ
เออ
เดือนละ 2-3 วันอย่างเงี้ยค่ะ
ๆต้องทนหน่อย2-3วันนั้น
<chuckles>
โอ้ยสองวันให้เขาไปเถอะใช่ไหม
2-3วันเออก็ประมาณแบบ48 ชั่วโมงอะ
ได้ค่ะได้ <chuckles> ได้ค่ะ
ก็บอกให้เขามาวันศุกร์หรือวันเสาร์ได้อีกวันก็คือวันหยุด
โอเคค่ะ <chuckles>
<chuckles> แล้วเวลาเพื่อนๆถามยาดาเธอเป็นไรไม่ได้นอนเลยเนี่ยแฟนมาหาระวังนะชี้แจงเขาดีๆนะ
ใช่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 
<chuckles>
มันเป็นอีกความหมายเลยนะมันไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลยนะอย่างนั้นนะ
มันเป็นอีกความหมายหนึ่งใช่ๆๆๆต้องบอกดีๆเออเนี่ยแฟนกอดทั้งคืนอะไรก็ว่าไป
<laughs>
เพราะถ้าไม่อธิบายเนี่ยว่าจังหวะพาแฟนไปกินข้าวกับเพื่อนอ่ะในใจก็จะคิดว่าโอ้โหที่นี่บ้ากามแน่ๆคือแบบ
เออใช่โอ้โฮ นี่มีคนบอกว่าก็ยาดาน่ารักอะก็เลยแบบ
นี
ฉันก็เลยดึงไปกอดเหมือนกัน
่
ขอบคุณค่ะ
บอก อืม <chuckles> ยาดาระวังเจอโยดานะเขาบอกพลังสถิตอยู่กับเจ้าอะไรอะ
<chuckles>
บอกกับเขาซิว่าแบบเอาจริงแล้วต่อให้เราโทรมาบ่นอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงเราก็รู้สึกดีกับเขาถูกไหม
อืม อุ๊ยอุ๊ย
ค่ะ <chuckles>
ดาดาต้องโชว์แล้วล่ะว่าตอนเนี้ยเราอยากจะพูดอะไรกับเขามั่งอ่ะ
ก่อนจะพูดกับเขา อยากพูดกับพี่โบได้ไหมคะ <chuckles> หนูเป็นแฟนคลับพี่โบ
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว
ค่ะ วันนี้พี่โบไม่มา
อย่าพูดเดี๋ยวอย่าพูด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 พี่โบใช่ไหม
ค่ะ
โอเคไว้พูดอาทิตย์หน้าค่ะแค่นี้นะคะ
<laughs>
เห็นโบไหมคะในนี้เห็นโบ
<laughs>
นั่งกันอยู่2คนเนี่ยค่ะ2คนค่ะนี่คือพูดถึงพี่โบก่อนแฟนตัวเองนะคะ
ใช่
หนูเป็นแฟนคลับพี่โบตั้งแต่สายไหลแล้วค่ะ ตั้งแต่ 10 ปีที่แล้วอะค่ะ
ไม่เคยคิดจะเลิกชอบมันเลยเหรอคะ
โบน่ารักตลอดเลยค่ะ ไม่เคยเปลี่ยนไปเลยค่ะ
แล้วพี่นิสัยเปลี่ยนเหรอคะถามจริงทุกวันเข้าวงการมาพี่ก็เหมือนเดิมแหละค่ะ
<laughs>
โอ้โฮใช่อะพี่โบไม่เคยเปลี่ยนใช่แต่มันดีหรือเปล่าเนี่ยต้องคุยกันอีกทีหนึ่งไอ้สิ่ง
ค่ะ <chuckles>
เออ
ที่มันเป็นน่ะอืม
ที่จริงแล้วหนูว่าจะเปิดกล้อง แล้วก็ให้พี่โบดูว่าหนูก็เป็นแฟนคลับพี่โบนะคะ อยากให้พี่โบรู้จักหนูด้วย <chuckles>
นี่หนูยังไม่หยุดเองนะเนี่ย
โอ้โฮโอ้โฮที่ลั่นเปิดกล้องเนี่ยคือหวังว่าจะไปแว็บมาเจอพี่โบไม่ใช่อะไร
<chuckles> หนูเป็นแฟนคลับพวกพี่ด้วยค่ะ เป็นแฟนคลับพวกพี่ด้วย ดูพี่ทุกอาทิตย์
ไม่ทันแล้วลูก
ไม่เป็นไรหรอกค่ะไม่ต้องชอบพี่หรอกค่ะ
เลยค่ะ <chuckles>
ใช่ๆๆค่ะไม่ทันค่ะไม่ทันแล้วค่ะ
ข้ามไปเถอะค่ะ เดี๋ยวให้หนูเปิดกล้องไว้เดี๋ยวให้พี่โบมาดูย้อนหลัง
อา งั้นหนู
แล้วอยากบอกอะไรอยากบอกอะไรพี่โบบ้าง
เราไม่ต้องบอกแฟนตัวเองอยากบอกอะไรพี่โบบอกเลยเอานี่เลยเอานี่เลยเอานี่เลยนี่เลย
เอออยากบอกอะไรพี่โบบ้างเออ
<chuckles> งั้นเปลี่ยนไปบอกแฟนได้ไหมคะ เดี๋ยวกลัวเขาเสียใจ <chuckles>
ไม่ได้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 
ๆอาอยากบอกอะไรพี่โบเชิญ
ขอให้พี่โบดูแลสุขภาพด้วยนะคะ <chuckles> จะได้แข็งแรงแล้วก็น่ารัก ๆ แบบนี้ไปนานๆ อยากให้พี่โบทำงานในวงการบันเทิงเยอะๆค่ะ ว่าหนูติดตามพี่โบแล้วพี่โบไม่ค่อยรับงานในวงการบันเทิงเท่าไหร่ หนูก็อยากให้พี่โบเปิดช่อง YouTube ก็ได้นะคะ หนูจะติดตามพี่โบตลอดไปนะคะ <chuckles>
ละครก็ไม่เล่น
อ่ะไหนพูดถึงแฟนตัวเองสิอ่ะ
ขอขอบคุณเธอมากๆเลยนะที่พยายามปรับตัวเข้าหากัน แล้วก็ พยายามเข้าใจเขาตลอดเวลาเลย แล้วก็ถึงแม้เราจะอยู่ไกลกัน แต่ว่า เขาก็จะรอเธอกลับมาตลอดนะคะ <chuckles>
อันนี้ถามส่วนตัวนะว่าจังหวะที่แฟนเรากอดเคยคิดไหมว่านั่นคือพี่โบกอดเราอยู่เคยคิดปะ
<laughs> คิดได้เหรอคะ พี่โบมีภรรยาแล้วคิดไม่ได้
พี่อยากรู้เฉยๆว่าเราเคยคิดไหมว่าเราเคยคิดไหมพี่อยากรู้เฉย
ลองคิด ไม่เคยค่ะ ไม่เคย <chuckles>
เดี๋ยวจะเอาความในใจทุกอย่างไปบอกคุณโบพรสตาร์ให้นะ
จากไม่เคยรักใครเลยสักคน ไม่เคยรักใครเลยสักคน ก็ได้รู้ว่าใจที่มีจะให้ใคร
ไม่เคยคิดจะเลิกชอบมันเลยเหรอคะ
โบน่ารักตลอดเลยค่ะ ไม่เคยเปลี่ยนไปเลยค่ะ
และจะรักเธอเพียงคนเดียว
อยากให้พี่โบเปิดช่อง YouTube ก็ได้นะคะ หนูจะติดตามพี่โบตลอดไปนะคะ <chuckles>
จะใช้ไปกับเธอ
EFM Gentleman Man Man คุยกันครับ